ย่ำ โอ้ยมาต่ำมืดมืดขัน
โอ้
ครับยาวมันครับ 1,800
จักไร่ 1,800นี่
13 ไร่บ่
อ๋อ
ไปยังล่ะ โอ้แห้ง
ครับ
บ้านหลังเจ้าอยู่นี่ว่า เป็นมืดคือว่า ลุมลุมมา ต่ำ
อืม
เฮิมเฮิมเลยว่าท่าน
อืม สวนยางเขาเป็นยังไงบัดนี้
ก็เพ่งเหี่ยวหักคือมุมมั่มมั่มเลยน่ะ
โอ้
มันตีเพลงสิตีเพลงสิมันอวยเพลงสัน ลอกขอบ
ครับ
พาเพลงสัน
ยางก็ลงจักปี
8 ปีครับ
ครับหักแล้วจักต้นบัดนี้
58 ต้น
เฮ็ดจังไดครับบัดนี้ ต้นที่มันหักเนี่ยเอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไว้แต่เฮ็ดฟืนดังไฟเท่านั้นครับ
อ๋อ ซื้อหยังครับคุณลุงซื้อ